มาใน multi แรกเลยนะครับ โอ้แบบนี้ step แรกก็มี SSR มาเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับ มีขุนพลนักเตะต่างชาติ 3 คนเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ เขาเป็นใครไปชมกันเลยดีกว่าครับ Warrior Brazil National Team คราวนี้นำทัพมาโดยศูนย์หน้าอัจฉริยะ carlossantana มาในรูปแบบต่างชาติสีฟ้านะครับ คนที่ 2 ก็คือ radunga ตำแหน่ง DM กับ DF กองหลังสีแดงต่างชาตินะครับ ตามมาด้วยคนที่ 3 ก็คือ alberto นะครับตำแหน่ง DM DF กองหลังต่างชาติสีเขียวนะครับผม ระยะเวลาในการตามหาเหล่าขุนพลนักเตะมาเสริมทัพให้กับทีมเรามีเวลาแค่ 12 วันนะครับ รีบๆกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้ผมรีวิวรายละเอียดตัวละครคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ที่คลิปนี้แล้วผมจะมารีวิวความสามารถพิเศษของตัวละครในตู้นี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน